ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาแซ่บๆ เลยมื้อนี้ ก้อยปลาตะเพียน นี่ ฟักอยู่ดิ เสียงฟักนี่ กักกักกัก นี่ นี่ ฟักแล้วครับ เดี๋ยวเราสิมาคั้นน้ำบักนาวกันบัดนี้ นี่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือเข้าไปแล้ว นี่บักนาวครับ ปาดไว้แล้ว บีบใส่ครับ จวด เอานี่มาคั้นน้ำมันออกนะ เฮ็ดกินเองครับ บ่เป็นหยัง หลังจากเราบีบน้ำบักนาวใส่แล้วนี่ เดี๋ยวเราสิมาคั้น คั้นให้มันแห้งๆ เลยครับ นี่นะครับ น้ำต้มหัวปลาครับ เราก็สิใส่น้ำคั้นปลาลงไป จวด นี่ สีสันมันสิออกขุ่นๆ เนาะ เดี๋ยวมันสุกกันครับ ต้มไว้นี่ละ นี่ครับ เนื้อปลาที่เราคั้นบักนาวแล้ว น้ำมันใส่ต้มแล้ว นี่เราสิมาปรุงกันครับ เดี๋ยวซอยผักก่อน นี่น้ำต้มเราครับ โอเคแล้ว ใส่ต้นหอมเข้าไปเลย นี่ สีสันพอดีวะ นี่ครับ ซดน้ำ แซ่บเลย ความจี๊ดจ๊าดครับ พริกผง เพราะว่ามันสิเผ็ด เนี่ย โอเคแล้วครับ ตอนนี้ ข้าวคั่วใส่ลงไป พริกขั่วใส่เข้าไป นี่ ตามไปด้วยผัก เราซอยไว้ครับ ใส่เบิ่มเลย นี่ ผงนัวครับ จวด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  ว้า เดี๋ยวคนกันเลยครับ เลย สูตรข่อยต้องน้ำปลาแดกครับ หยอดจักหน่อย พอได้กิน ตามไปด้วยนี่ครับ บักกอกสุก ใส่เข้าไป แซ่บเลย สีกจักหน่อย นี่ คนครับพี่น้อง นี่ครับ ในการจบสิ้นกระบวนการ นี่ อะไรวะ สีสัน แกนโจโก้ครับ มา กินนำกัน แซ่บๆ เลยบาดนี้